เดี๋ยวมาเลาะดูปลาช่อนชายชายนานะครับ ไม้เดียวเลยครับตัวนี้ปลาช่อนชายนาครับ มันอยู่ตามชายชายเนี่ยครับฝนตกๆครับ ช่วงนี้ หน้าฝนครับเนี่ยกัด Hunter New Ghost Tail นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สาย พี อี ที่ใช้จะเป็นสาย พี อี สองนะครับโคนอสพัท เหยื่อก็จะเป็น Hunter New Ghost Tail นะครับนี่ คันก็จะเป็นคันเนเมซิสครับนี่จากค่าย Hunter ครับ ปลาช่อนครับชายนาครับ กัด Hunter New Ghost Tail ครับ เนี่ยมันเลาะอยู่ตามชายนี่ครับมีตัววิ่งออกมากัดเลยครับเมื่อกี้